ติดตัวอย่าให้หาย สิ่งนี้จะเป็นเครื่องชี้ชะตา หากวันใดพ้นตัวหาไม่เจอ นั่นหมายถึง วันตายของเอง ไอ้ตีใหญ่ จำไว้ ถ้าอยากยิ่งใหญ่ เป็นจอมอิทธิฤทธิ์ที่มีชื่อเสียงสถานสะเทือนไปทั้งแผ่นดิน ถ้าเอ่ยชื่อเอง แม้แต่คนที่มีจิตใจกล้าแกร่ง มีบุญญาฤทธิ์ มีดวงปราบโจรอย่างที่พ่อเองเชื่อว่ามี ก็ต้องสถานสะเทือน